ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โพใหญ่ เอ่อเข้ามาแล้วเด้อครับนี่ครับสำหรับลูกค้าที่รอคอย เอ่อทั้งหมดเนี่ยประมาณสิได้อยู่ประมาณจะเจ็ดลังแปดลังนะครับแต่ว่า <coughs> มื้อนี้เขาได้มาสองก่อนนะครับนี่ได้มาสองลัง อันนี้สิบเมตรเด้ครับ ส้าวบูสตอมสีนี่แหละครับมีสีเดียวครับนี่ สิบเมตร นะครับ เข้ามาแล้วสำหรับลูกค้าที่ถ่าอยู่รออยู่นะครับก็กิ่งกลางเข้ามาได้เลยนะครับเด้อ ตอนนี้ของเข้ามาแล้วนะครับ ก็สิพยายามบ่ให้ขาดนะครับ ก็ วันนี้ได้หลายอยู่ เกือบสิบลัง ก็ แต่ว่าก็ทยอยเข้ามา เพราะว่าส่งมาจากกรุงเทพครับตอนนี้ส่งมาละสองได้ละสองกับมืออื่นมือฮื้อกับต่อๆไปนี่แหละก็สิไล่ๆเข้ามานะครับ สำหรับผู้ใดที่ถ่าอยู่นะครับรออยู่ที่โทรมาบอกว่าอยากได้ส้าวสิบเมตรกับ กิ่งกลางเข้ามาครับสำหรับลูกค้าที่ข้างๆก็สิส่งให้ครับมืออื่นนะครับมื้อนี้เพิ่งได้ตอนเมื่อกี้นี่ครับได้บ่ได้ถึงประมาณสิบห้านาทีนะครับ ก็ ถ่าจักหน่อยนะครับมื้ออื่นก็สิส่งให้ ผู้ใดที่ทักมาแล้วว่าส้าวมายังก็มาแล้วเด้อครับเด้อก็สิบอกเข้าไปใน YouTube นี่ล่ะ ก็สิแจ้งไปในนี้นะครับ สนอกสนใจจังไดก็กิ่งกลางเข้ามานะครับ วันนี้ได้มาหลาย แปดเมตรก็มีได้ครับแล้วแปดเมตรก็เหลืออยู่แต่ว่านี่มารีวิวพวกสิบเมตรให้เบิ่งซะก่อน แปดเมตรอยู่ในบ้านนี่ครับในบ้าน ก็ มีหลายอยู่ มื้ออื่นนะครับสำหรับเพนียดมื้ออื่นก็นี่ครับ เตรียมไว้แล้ว สองชานสี่โตห้าโตชานเดียวโตหนึ่งแล้วก็บ่วงอีกโตหนึ่งนะครับตอนนี้แล้วก็ตั้งบานอีกสองนะครับ ตั้งบานอีกสองโตนะครับก็สำหรับมื้ออื่น สองโตหรือโตหนึ่งเออตัวเดียวบ่แม่นสอง อันนั้นเป็นชานเดียวนะครับอันนี้สำหรับมื้ออื่นก็สิแล้วส่ำใดก็บ่ฮู้ครับแล้วส่ำใดก็ส่งส่ำนั้น นะครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสิบเมตรมาให้เบิ่งนะครับมาแจ้งข่าวดีสำหรับ ลูกค้าที่ถ่าอยู่นะครับก็กิ่งกลางเข้ามาได้นะครับเจอกันใหม่มื้อหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ